บนโลกเรามีต้นไม้
ผู้มีเกียรติค่ะ เรียนท่านผู้มีเกียรติค่ะขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาถึงที่ห้องประชุมแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชนเข้าร่วมในห้องประชุมณบัดนี้ค่ะ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งขอนำทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้นะคะในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจให้กับประเทศโดยยุทธศาสตร์สำคัญของโครงการนี้ก็คือการร่างพระราชบัญญัติเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ของประเทศจึงเป็นที่มาของการแถลงข่าวในวันนี้พร้อมกับเตรียมจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่สร้างความรู้ความเข้าใจและก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเพื่อให้โครงการอนาคตไทย สองพันยี่สิบ นั้นได้รับการสนับสนุนแล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจความเชื่อมั่นในโครงการดังกล่าวนะคะว่าจะมีการยกระดับ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เริ่มต้นกันด้วย ขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีค่ะขึ้นกล่าวถึงโครงการสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ก่อนเลยนะคะกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บริหารสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในการแถลงข่าว ของรัฐบาลในวันนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าเราใช้คำว่าโครงสร้างอนาคตประเทศไทยสองพันยี่สิบนะคะจริงหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมเรามาคุยหัวข้อนี้จริงๆแล้วเราก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องของพรบโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านมาแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วอยากที่เรียนว่าเราเองเราก็อยากจะถือโอกาสนี้ค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานเป็นอนาคตของประเทศไทยเราก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการเชิญคนไทยด้วยกันของเรานั้นมาช่วยกันคิดว่า ในอนาคตถ้าพรบโครงสร้าง พื้นฐานสองล้านล้านนี้ได้มีการดำเนินการไปซึ่งใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีถามว่าถ้าเจ็ดปีเนี่ยถ้าเรามาร่วมกันวาดภาพในอนาคตของประเทศไทยในอีกเจ็ดปีข้างหน้าร่วมกันล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็เชื่อว่าทุกท่านก็เราเองทุกคนก็ต้องมีความหวังแล้วก็มีการคาดหวังที่แตกต่างกันแต่เราจะทำอย่างไรให้การคาดหวังนี้เราเดินไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญปัจจัยสำคัญที่ถ้าเรามีการลงทุนนะคะลงทุนด้วยโครงสร้างพื้นฐานก็คือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะบอกว่าสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราฝันหรืออนาคตนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะคะด้วยโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านที่รัฐบาลจะได้มีโอกาสได้นำเสนอนะคะก็จริงเราทราบอยู่แล้วว่าในเนื้อหาของโครงสร้างพื้นฐานนี้เราจะพูดถึงระบบคมนาคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางน้ำทางบกทางอากาศแล้วก็รวมถึง เรื่องของด่านการเชื่อมโยงประเทศในกลุ่มประเทศภูมิภาคในกลุ่มอาเซียนเข้าด้วยกันนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มเห็นว่าจิ๊กซอว์อันแรกของการวางภาพในอนาคตนั้นก็คือการวางโครงสร้างพื้นฐานเป็นเสมือนเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างประเทศไทยไปต่อเชื่อมกับเมืองต่างๆนั้นการวางอย่างนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าจะเป็นโครงการที่เราต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นเราสิ่งที่เราอยากจะขอเชิญอนุญาตเชิญชวนคนไทยได้มองภาพอีกเจ็ดปีข้างหน้าด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่ทำไมวันนี้เราถึงกลับมาพูดในเรื่องนี้แต่ก่อนจะไปพูดถึงการวาดภาพข้างหน้าการวางข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอีกเจ็ดปีเรามาดูก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการลงทุนคมนาคมในประเทศไทยเริ่มมากี่ปีแล้ว ท่านเชื่อหรือไม่ว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีแล้วค่ะตั้งแต่ครั้งเมื่อรัชกาลที่ห้านะคะท่านได้ทรงประกอบพิธีเปิดการเดินรถไฟสายแรกของประเทศไทยค่ะนะคะท่านสายแรกอยู่ที่กรุงเทพอยุธยาค่ะใช้ระยะทางประมาณเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยถือว่าเป็นมิติใหม่ของประเทศไทยที่ในการเชื่อมเศรษฐกิจครั้งนั้นเป็นการเชื่อมเมืองกรุงเทพกับอยุธยาเข้าหากันก็ทำให้คนอยุธยาและกรุงเทพสามารถเดินทางสัญจรไปมาหาสู่กันได้รวดเร็วขึ้นหลังจากนั้น คมนาการคมนาคมนั้นก็ได้เพิ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นว่าความเจริญต่างๆเริ่มกระจายจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนั้นไปยังเมืองต่างๆมากขึ้นนะคะสิ่งที่เราเห็นนี้ก็จะทำให้เมืองต่างๆนั้นก็จะได้เรียกว่ามีความเสมอภาคไม่มีความปัญหาความเหลื่อมล้ำจะเดินทางผู้คนต่างๆก็จะเดินทางหากันได้มากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เรามองก็คือว่าเราก็คิดว่าโครงการนี้ต้องเป็นโครงการของคนไทยทุกคนคนไทยทุกคนจะร่วมมือกันอย่างไรในการที่จะทำให้โครงโครงการต่างๆเหล่านี้เป็นจริงแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศไทยนั้นจริงดิฉันก็เรียนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ใช้เวลาในการพัฒนาระบบคมนาคมมาตลอด แต่ช่วงหลังเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่มามาบ่อยๆเราก็ขาดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมาเป็นเวลานานดังนั้นเราจึงต้องเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำให้ประเทศของเรานั้นสามารถที่จะ ก้าวไปในการพัฒนาขีดความสามารถของการแข่งขันก็คือการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศนะคะแต่เรียนว่าการลงทุนครั้งใหญ่นี้ก็จริงแต่ใช้เวลาถึงเจ็ดปีกว่าเราจะได้เห็นภาพที่เราจะพูดด้วยกันวันนี้นะคะฉันจึงอยากเรียนว่าพรบเงินกู้สองล้านล้านอยากขอใช้คำว่าเป็นพรบเพื่อการลงทุนเถอะค่ะเพราะเป็นการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตของประเทศไทยและเราจะได้พูดกันว่าในปี สองพันยี่สิบ อนาคตของประเทศไทยหลังจากมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะฉันก็ขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปทีละหัวข้อนะคะก็อย่างแรกค่ะแน่นอนค่ะสิ่งที่เราพบนะคะคือประเทศเราไม่ได้ลง ลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมาเป็นเวลานานดังนั้นขีดความสามารถในการแข่งขันเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่าขีดความสามารถในการแข่งขันถ้าเราไม่ได้พัฒนาแน่นอนเราอยู่กับที่แต่เพื่อนบ้านพัฒนาขีดความสามารถของเราก็ลดลงจึงเป็นโจทย์แรกที่รัฐบาลนำเอาปัญหานี้มาสะท้อนแล้วก็ต้องการที่จะเห็นประเทศของเรานั้นยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะและการยกระดับขีดความสามารถนี้ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจ กับนักลงทุน และสิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือเรื่องของพลังงานนะคะการลงทุนโครงสร้างนี้เรามองในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการเชื่อมโยงเมืองสู่เมืองอุตสาหกรรมสู่อุตสาหกรรมแต่สิ่งที่ต้องการก็คือว่าเราต้องการเห็นการลดการใช้พลังงานซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนสำคัญในการขนส่งวันนี้ ถ้าเราไม่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานผู้ที่จะมาลงทุนโดยเฉพาะสินค้าต่างๆถ้ามีต้นทุนในการลงทุนขนส่งที่สูงขึ้นขณะเดียวกันเราก็ต้องเผชิญกับเรื่องของการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศทำให้ต้นทุนตรงนี้แหละค่ะเป็นต้นทุนที่เราจะไม่สามารถแข่งขันได้กับประเทศอื่นเลยนั่นคือต้นทุนที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งคนจะมาลงทุนเขาก็ต้องวิเคราะห์ว่าจะมาลงทุนประเทศไทยต้นทุนของไทยเป็นยังไงเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านถ้าต้นทุนดีกว่าแน่นอนค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดในการดึงดูดนักลงทุนด้วย ตอบเรื่องนอกจากนั้นนะคะก็คือเรื่องของการเชื่อมประเทศไทยเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านเราพูดถึงอาเซียนเราพูดถึง เอ อี ซี ว่าเราจะเชื่อมโยง ในเรื่องของประชาคมอาเซียนแต่สิ่งที่จับต้องได้จริงๆก็คือการเชื่อมโยงในเรื่องของเส้นทางโลจิสติกหรือคมนาคมที่ระหว่างเพื่อนบ้านมาที่เราและการที่เราจะต้องมีในเรื่องของด่านหรือ National Single Window ที่เป็นมาตรฐานเพราะอีกหน่อยเราจะต้องมีเพื่อนบ้านมามากมายเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายวันนี้เราจะวางระบบอย่างไรทุกอย่างนั้นต้องมีการวางระบบที่มีโครงสร้างที่แน่นอนเพื่อ ในให้เกิดความการพัฒนาเกิดความเจริญและที่สำคัญไม่กระทบทางด้านของความมั่นคงอันนี้ก็เป็นประโยชน์ทางตรงของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแต่ถ้าเรามามองว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ดิฉันสอนเสนอว่าเราเรียกว่าเป็นการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตประเทศไทยเพราะวันนี้รัฐบาลมองว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนั้นไม่ได้แค่ได้ตอบโจทย์ว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานเรามีรถไฟความเร็วสูงเรามีรถรถไฟรางคู่เรามีถนนเรามีทางด้านของสนามบินหรือแม้กระทั่งเรามีด่านชายแดนมีท่าเรือต่างๆแต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือมากกว่านั้นอย่างเรื่องแรกนะคะยกตัวอย่างเรื่องของการส่งเสริมสินค้าเกษตรนะคะแน่นอนว่าไปที่ไหนนะคะเราก็แน่นอนว่าเราไม่ลืมสินค้าเกษตรเราไม่ลืมสินค้าเพื่อนบ้านนะคะถ้าจะเห็นว่าหลายๆประเทศที่มีรถไฟความเร็วสูงหรือมีเส้นทาง คมนาคมขนส่งที่เกิดขึ้นตามสถานีต่างๆก็จะนึกภาพว่ามีสินค้าเกษตรต่างๆที่มีอาหารมีโอท็อปมีสินค้าพื้นบ้านมาขายตามสถานีซึ่งเป็นสถานที่ที่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางมาแน่นอนรายได้เรานำ คนซื้อมาถึงที่คนที่อยู่ในท้องถิ่นก็นำสินค้าที่เป็นท้องถิ่นมาขายสิ่งหนึ่งที่จะตอบก็คือว่าก็จะสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นหรืออาหารโอท็อปในแต่ละที่โอท็อปที่อยุธยาย่อมไม่เหมือนโอท็อปที่เชียงใหม่โอท็อปเชียงใหม่ก็ย่อมไม่เหมือนโอท็อปที่ หาดใหญ่เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราจะสะท้อนให้ผู้ที่มาใช้เส้นทางคมนาคมนั้นได้สะท้อนถึงวัฒนธรรมแล้วก็เอกลักษณ์ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองสินค้า โอท็อป จาก โอท็อป แล้ว ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น เส้นทางคมนาคมลงไปที่ไหนไม่เพียงแค่ โอท็อป จะเกิดขึ้นร้านค้าร้านอาหารสถานต่างๆในเรื่องของสาธารณูปโภคก็จะเกิดนะคะโรงพยาบาลโรงเรียนไม่ดังอย่างนี้สถานีตำรวจก็ต้องลงไปสถานที่ต่างๆที่เป็นบริการภาคสาธารณะก็ต้องลงไปลงไปสิ่งที่ได้กลับมาก็คือร้านค้าความเจริญแน่นอนนักลงทุนก็ต้องสนใจที่จะลงทุนนี่คือสิ่งที่เรามองว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมากกว่านี้ดังนั้นรถไฟหรือโครงสร้างพื้นฐานเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วสิ่งต่างๆนี้ก็จะเกิดขึ้นนะคะถ้าเรามามองว่านอกจากการที่เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อลดต้นทุนเพื่อให้ บริการต่างๆในบริเวณสถานีรถไฟหรือทางผ่านต่างๆนั้นได้มีงานการพัฒนาขึ้นให้ชุมชนในพื้นที่มีรายได้ สิ่งอื่นๆหลังจากนี้ก็คือการเชื่อม นะคะเรามองหลักในเรื่องของท่านชัชชาติคงพูดหลายครั้งแล้วในเรื่องของหลักในเรื่องของการเชื่อมโยงนอกจากเราจะเชื่อมโยงในส่วนของการที่จะทำให้ต้นทุนลดลงแล้วเราก็จะเชื่อมโยงตั้งแต่ เรียกว่าอุป supply chain ก็คือเส้นในเรื่องของการให้บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็คือการที่เราจะเชื่อมแหล่งผลิตโดยเฉพาะภาคการเกษตรเข้ากับโรงงานที่จะต้องไปเป็นโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปและรวมไปถึงส่งออกถ้าเรามีการเชื่อมกันตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ได้ดีขึ้นสิ่งที่เห็นแน่ๆก็คือต้นทุนที่ลดลงสิ่งที่สองก็คือเห็นว่าระยะทางต่างๆก็เร็วขึ้นถ้าเร็วขึ้นสิ่งที่ได้รับก็คือว่าสินค้าต่างๆได้ถึงมือผู้บริโภคเร็วขึ้นสดขึ้นนะคะแล้วก็ดึงดูดในการลงทุนมากขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ที่หนึ่งจะต้องขับรถไปรับสินค้าเกษตรอีกไกล แล้วระหว่างทางนั้นถนนหนทางไม่ดีแน่นอนค่ะว่าต้นทุนต่างๆก็จะกลับมาเป็นต้นทุนของผู้ผลิตสุดท้ายก็กลับมาสู่มือผู้บริโภคที่จะต้องซื้อสินค้าแพงขึ้นถ้าเรามาวางระบบนี้ให้มีความสัมพันธ์กันสิ่งที่ได้รับมาก็คือต้นทุนอีกเช่นกันและความสะดวกรวดเร็วนะคะนอกเหนือจากต้นทุนแล้วนะคะ สินค้ากลางน้ำแล้วหลักที่เราได้เห็นและเราเชื่อว่าจะเป็นอนาคตอีกอันหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากการเชื่อมสินค้าแล้วเราก็เชื่อมในเรื่องของงานบริการซึ่งก็ถือว่างานบริการนั้นโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยเรามีแหล่งท่องเที่ยวดีๆมากมายท่านท่านจะเห็นว่าบางสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปเที่ยวจะเห็นว่าเส้นทางคมนาคมหรือ การขนส่งหรือสนามบินหรือสิ่งที่จะเดินทางไปนั้นใช้เวลายากลำบากมากนะเราถ้าเรามีการเชื่อมเมืองท่องเที่ยวสู่เมืองท่องเที่ยวด้วยกันยังก็เชื่อว่าตรงนี้ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวอยู่กับเรานานขึ้นนะคะสมมติว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาลงที่สุวรรณภูมิแล้วจะต่อไปจังหวัดอื่นถ้าไม่มีจุดคอนเน็กหรือจุดเชื่อมโยงเขาก็ไม่สามารถที่จะไปได้ก็อยู่แค่กรุงเทพแต่ถ้าเราสามารถเชื่อม เมืองท่องเที่ยวต่อเมืองท่องเที่ยวให้ตรงกับความต้องการก็จะทำให้ผู้นักท่องเที่ยวอยู่กับเรานานขึ้นรายได้ก็จะกลับมาเป็นรายได้ของท้องถิ่นมากขึ้นและความเจริญต่างๆก็ตามมาค่ะนะคะอนาคตอีกอันหนึ่งที่ดิฉันมองว่าที่เรามองเห็นว่านอกเหนือจากการลงทุนแล้วนั้นสิ่งที่จะได้รับก็คือว่าการวางในระบบของผังเมืองให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่กับอนาคตของประเทศไทยใหม่ว่าอีกเจ็ดปีข้างหน้าถ้าเมื่อมีโครงสร้างพื้นฐานลงไป ระบบการวางโครงสร้างของเมืองจะเป็นอย่างไร และเราจะต้องสะท้อนในเรื่องของการเชื่อมโยงระบบการบริหารจัดการน้ำด้วยนะคะเรามีระบบการบริหารจัดการน้ำที่จะดูแลเรื่องของอุทกภัยและใช้เพื่อ ชลประทานแต่แน่นอนบริหารจัดการน้ำนั้นก็ต้องไม่ขัดกับระบบคมนาคมสิ่งนี้เราก็คงจะต้องเชื่อมในส่วนนี้ด้วยนะคะแล้วก็เชื่อมเมืองสู่เมืองฉะนั้นหลักการในการคิดของการวางโครงสร้างนี้ก็จะเชื่อมเมืองที่มีประชากรมากสู่เมืองที่มีประชากรมากหรือเชื่อมเมืองที่มีประชากรมากไปสู่เมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นเชื่อมภาคเหนือกับอีสานเข้าด้วยกันแต่ขณะเดียวกันภาคอีสานอาจจะเดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงได้เร็วขึ้นลักษณะที่เราวางก็คือเป็นการวางลักษณะของการเชื่อมเมืองต่อเมืองและในแต่ละภาคนั้นก็จะมีศูนย์กลางของภูมิภาคในการเชื่อมโยงทั้งเมืองดังนั้นไม่ได้หมายความว่าประโยชน์จะมีแก่จังหวัดที่มีสถานีรถไฟฟ้าหรือจุดต่างๆที่โครงสร้างพื้นฐานลงเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นจุดที่จะเชื่อมดึงความเจริญของเมืองอื่นเข้ามาด้วยนะคะถ้าท่านมองในภาพแผนที่ประเทศไทยก็เหมือนกับเรากำลังบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานนี้กำลังวางโครงสร้างของแบ็กโบนหรือเส้นเลือดใหญ่เข้าไปขณะเดียวกันจังหวัดอื่นๆนั้นก็จะมีเส้นเลือดฝอยที่จะเป็นย่อยๆต่อลงไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่อลงไปถึงจุดที่มีประชากรมากต่อลงไปถึงจุดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมหรือต่อลงไปถึงจังหวัดที่มีต้นน้ำหรือภาคการเกษตรดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คืออนาคตที่เราอยากจะเห็นภาพของประเทศไทยสุดท้ายเราก็อยากจะเห็นว่าภาพนี้นะคะเป็นขีดความสามารถที่จะทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเราดีขึ้นเราเชื่อมโยงความเจริญสู่ความเจริญเรากระจายความเจริญไปยังเมืองต่างๆให้ทั่วถึงขึ้น แต่ที่สำคัญสิ่งที่คุณที่เรามองเห็นภาพในอนาคตของปี สองพันยี่สิบ นั้นคือความอบอุ่นของครอบครัวค่ะ วันนี้จะเห็นว่าหลายๆครอบครัวโดยเฉพาะต่างจังหวัดจะต้องเดินทางมายังเมืองใหญ่ๆเพื่อมาทำงานแล้วใช้เวลากว่าจะได้กลับบ้านเป็นอาทิตย์เป็นเดือนหรือเป็นปีแต่ถ้ามีโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็จะทำให้คนในครอบครัวสามารถที่จะกลับไปหาครอบครัวได้เร็วขึ้นความอบอุ่นต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ฉันมองว่ามากยิ่งกว่าความที่บอกว่าเรามีรายได้แต่เรามีความอบอุ่นมีพื้นฐานชีวิตและที่แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงอยากจะมีโอกาสในการนำเสนอ โครงสร้างพื้นฐานนี้ลงไปยังพี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะคะแล้วเราอยากจะบอกว่าเราอยากให้คนไทยทุกคนรวมพลังในการวาดภาพอนาคตประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบ ว่าเราอยากจะเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไรเราอยากจะเห็นว่าการที่เราจะนำเอาโครงสร้างพื้นฐานนี้ไปเชื่อมโยงกับคุณภาพชีวิตไปเชื่อมโยงกับความอบอุ่นของครอบครัวไปเชื่อมโยงกับความสุขของคนไทยและที่สำคัญก็คือไปเชื่อมโยงระหว่าง ระหว่างคนรุ่นนี้ที่จะวางอนาคตให้กับคนลูกหลานของเราในอนาคตอีกเจ็ดปีว่าลูกหลานของเรานั้นจะมีสิ่งที่ดีขึ้นมาอย่างไรสิ่งนี้แหละค่ะที่เราเชื่อว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่เราจะพูดกันถึงอนาคตด้วยการจับต้องได้ด้วยโครงสร้างพื้นฐานนี้เพื่อที่จะพูดว่าเราทุกคนจะได้ร่วมกันในการสร้างประวัติศาสตร์และสร้างอนาคตประเทศไทยของปี สองพันยี่สิบ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี